กับเรื่องที่เกิดขึ้นที่เราชมภาพไปเมื่อสักครู่นี้กับโรงเรียนดังในอำเภอศรีราชาชลบุรี กลุ่มนักเรียน 8 คนนะครับรุมทำร้ายเพื่อนโรงเรียนเดียวกัน ล่าสุดนั้น 8 คนโดนพักการเรียนแล้ว เกิดอะไรขึ้นให้คุณผู้ชมดู 2 คลิปนี้ต่อกันก่อนครับ
ไอ้เชี่ยหมันไส้ก็มา
ครับค่อนข้างที่จะโหดร้ายทีเดียวนะครับล่าสุดวันนี้เองช่วงเช้าที่ผ่านมาที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับปรากฏว่าบาทหลวงผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชาติชายพงศ์สิริเป็นผู้ลงนามแทนผู้รับใบอนุญาตเป็นผอ.โรงเรียน ก็มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวทันทีนะครับ เพื่อติดตามข่าวนี้กันปรากฏว่า ดร.ชาติชายนี่นะครับ บอกว่าทางโรงเรียนเนี่ยขอชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นว่าเป็นการทะเลาะวิวาทของกลุ่มนักเรียนชั้นม.3 ที่อยู่คนละห้องซึ่งเป็นครั้งแรกที่เคยก่อเหตุชกต่อยกัน เบื้องต้นทางโรงเรียน ได้สั่งพักการเรียนนักเรียนที่ก่อเหตุในคลิปแล้วจำนวน 8 คนให้อยู่ในการดูแลของผู้ปกครองอย่างใกล้ชิด 1 สัปดาห์ พร้อมสั่งการนะครับห้ามไม่ให้ใครเข้าพบโดยเด็ดขาด ซึ่งการกระทำที่เกิดขึ้นโรงเรียนจะดูแลนักเรียนทั้งสองกลุ่มเป็นอย่างดีโดยการให้เรียนผ่านระบบออนไลน์พร้อมยืนยันนะครับว่ากลุ่มนักเรียนที่ก่อเหตุไม่ใช่เด็กอันธพาลและไม่เคยมีเรื่องกับนักเรียนภายนอกมาก่อนฟังเสียงดร.ชาติชายหน่อยครับ
ในภาพลักษณ์ที่เป็นกลุ่มเป็นแก๊งเนี่ยก็คือ อันนี้เราไม่ได้บิดเบือนข้อมูลนะครับ การระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของเรา ฝ่ายที่ดูแลนี้พยายามส่งเสริมให้เด็กได้ มีคุณธรรมจริยธรรมอยู่แล้ว เป็นกลุ่มเป็นแก๊งที่มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ อันนี้เราไม่พบนะครับ การ ลงโทษภาคทัณฑ์ก็เป็นกฎวินัยของโรงเรียน ซึ่งก็ต้องจำเป็นต้องมี แต่ว่าสิ่งที่ต้องมีมากกว่านั้นก็คือความรักและความเข้าใจ เป็นหัวใจของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ครับ
เห็นว่านอกจากก่อเหตุในโรงเรียนแล้วเด็กนักเรียนกลุ่มนี้ยังไปก่อเหตุ กับเด็กนักเรียนโรงเรียนอื่นด้วยนี้เราพอจะทราบข้อมูลบ้าง
อันนี้ข้อมูลที่เข้ามาถึงเราโดยตรงเราไม่ขอยืนยันครับ เราไม่ขอยืนยันเรื่องนี้เราเฝ้าระวังดูแลเด็กนักเรียนของเรา แล้วก็ให้ความรักให้ความเข้าใจ นะครับเราไม่ถือว่าเขาเป็นเด็กที่หลายคนอาจจะมองว่าเขาเป็นเด็กกระทำความผิดแต่ของเรามองผมในส่วนตัวมองว่าเขาเปลี่ยนแปลงได้ แต่เด็กทุกคนในโรงเรียน เราต้องดูแลความปลอดภัยไม่ว่าเขาเป็นใครเพราะฉะนั้นสิ่งที่ ผู้ที่จะดูแลความปลอดภัยเขาได้มากที่สุดคือพ่อแม่ในเวลานี้ เพราะฉะนั้นถ้าเขาอยู่ในความดูแลของพ่อแม่ผู้ปกครองถือเป็นหัวใจ
เด็กที่ก่อเหตุกับเด็กที่โดนกระทำเขาเป็นเพื่อนกันไหมคะ
เป็นเพื่อนกันครับ ไม่ใช่คู่ศัตรูเป็นเพื่อนกันครับอันนี้พูดยืนยันข้อมูลผมอยู่กับเด็กค่อนข้างใกล้ชิด
คุณผู้ชมครับท่านก็บอกว่าดูแลเป็นอย่างดีนะครับแต่จะดูแลน้อยไปหรือไม่เพราะว่าจะมีคลิปเหล่านี้เนี่ยค่อยๆแชร์ค่อยๆหลุดออกมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ในโรงเรียนเดียวกันเลยนะครับ เล่นกันบนสนามฟุตบอลเลยแบบนี้เลยนะฮะชกต่อยกัน
เฟิร์นอย่าบัง ไอ้เฟิร์นอย่าบัง
คุณผู้ชมครับเห็นแล้วนะฮะคนถ่ายคลิปก็ไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยนะฮะยังบอกนะครับว่าเพื่อนอย่าบังเพื่อนอย่าบังคุณผู้ชมครับเมื่อข่าวนี้เนี่ยมีการติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับเพจศิษย์เก่าของโรงเรียนแห่งนี้ก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า แอดมินเพจเนี่ยได้รับข้อความทาง inbox จากผู้ปกครองเป็นจำนวนมากเรื่องความปลอดภัยของลูกหลานที่มาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ว่าพวกเขานั้นจะปลอดภัยหรือไม่ทางเพจก็ได้สอบถามไปยังครูและนักเรียนหลายๆคนก็ทราบว่าเด็กกลุ่มนี้มีพฤติกรรมแบบนี้มาหลายครั้งแล้วโดนทำโทษโดนทำทันบนแต่เด็กกลุ่มนี้ก็ยังแสดงพฤติกรรมเดิมๆไม่มีความเกรงกลัวหรือสำนึกผิดใดๆเลย ด้านคดีนะครับผู้กำกับสืบสวนสภ.ศรีราชาพันตำรวจโทพิสิทธิ์ตั้งสิริเสถียรนี่บอกนะครับว่า หลังเกิดเหตุเมื่อวานนี้ก็ได้เข้าสอบปากคำผู้ปกครองของนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บก็บอกนะครับว่า กลุ่มนักเรียน มาทำร้ายลักษณะแบบนี้หลายครั้งผู้ปกครองพูดแบบนี้นะฮะเบื้องต้นคาดว่าจะมีนักเรียนที่เข้าข่ายถูกดำเนินคดีแล้วประมาณ4คนซึ่งเป็นคนลงมือทำร้ายส่วนที่เหลือหากสอบสวนพบใครกระทำความผิดก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเบื้องต้นนะครับพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะแจ้งข้อหา แล้วก็ล่าสุดนี่นะครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้เข้าสอบปากคำเด็กทั้งสองกลุ่มแล้วเพื่อให้การช่วยเหลือด้านสภาพจิตใจด้วยและน้องที่ถูกรุมกระทืบนี่นะฮะ เข้าห้อง ICU เลย แล้วปรากฏว่าอาการล่าสุดของน้องตอนนี้เนี่ยปลอดภัยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ